เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ อืม ขอไปขยับหน่อย ดูจะไกลไปนิดนึง เดี๋ยวเสียงจะเบา คราวที่แล้วทิ้งไว้ตรงที่ว่าพระอาชิตะ ปรารถนาเป็นพระสัพพัญญู <laughs> จะปรารถนาเป็นพระสัพปรารถนาเป็นสัพพัพระสัพพัญญูแล้ว เนื่องจากว่า ได้ผ้า ของนางมหาประชาบดี ที่ได้รับประเคนแล้วก็มาพิจารณาว่าโอ้ย ผ้าอันอุดมอย่างนี้ ไม่ควรที่จะมาปกปิดร่างกายของเรา ไม่สมควร ไม่สมควรที่จะมาปกปิดร่างกายของเรา <coughs> ขออภัย เพราะว่าร่างกายนี้ ถ้าหากว่าไม่ใช่บัณฑิตราช ก็จะคิดว่าเป็นของเที่ยงแท้แน่นอน ไม่มีแก่ไม่มีตายไม่มี ชราไม่มีพยาธิ ก็จะลุ่มลุ่มหลงรักใคร่ในร่างกาย แต่ถ้าหากว่าเป็น ราชบัณฑิตแล้วย่อมพิจารณาเห็นถึง ร่างกายนี้เป็นของไม่ดีไม่งามเป็นของ อันประกอบไปด้วยโรคาพยาธิ และก็มีวัน สลายไป อยากกระนั้นเลย เราควรที่จะ นำผ้าคูนี้ ไปถวายพระไป ทำประโยชน์ให้กับ พระศาสดา เพราะว่าพระองค์มีพระคุณอย่างยิ่ง ด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติและวิมุตติ วิมุตตินทัศนะ คิดดังนั้นแล้วก็ นำผ้าคูนั้น เข้าสู่คันธกุฎีเข้าไปหาพระพุทธองค์ ยังคันธกุฎี แล้วก็ดาดผ้าผืนหนึ่ง ดาดผ้าผืนหนึ่ง ที่เพดาน แล้วก็ฉีกผ้า อีกผืนหนึ่งเป็นสี่ชิ้น มัดห้อย เป็นพวงย้อยลงมาเป็นม่านย้อยลงมาโอ้โหสวยงามวิจิตรสวยงามยิ่งนักนะ <laughs> ไอเราก็ไม่ได้เห็นแต่ว่า ท่านบรรยายไว้ว่าโอ้โหวิจิตรสวยงามยิ่งนัก เป็นที่ยินดีปรีดาปราโมทย์ กับพระอชิตะ นวกะสงฆ์ ผู้บวชใหม่นั้น ทำด้วย ความบริสุทธิ์ใจประสาท ประสาทประสาทธรรมประถาประสาทะอันบริสุทธิ์อันแช่มชื่นอันแช่มชื่น ก็เลยได้อานิสงส์แล้วก็เปล่งวาจาขอปรารถนา เป็นพระสัพพัญญูในอนาคตการ ด้วยความปรารถนาเป็นพระสัพพัญญูในอนาคตการนั้น ลำดับนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงพยากรณ์ว่าพระอชิตะนี้ จะได้เป็น พระพุทธเจ้าในอนาคต ซึ่งจะอุบัติขึ้นในการที่มีพระเจ้าจักรพรรดิ ก็ไม่รู้ว่า พระอชิตะนี่จะได้เป็นเจ้าจักรพรรดิด้วยหรือเปล่า ก็คงจะเหมือนเหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะ นะอาตมาคาดว่า ก็คงจะเหมือนเหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่ง จักรพรรดินั้นก็จะมาถึงมือแค่เอื้อมแล้วอีกเจ็ดวันเขาก็จะมอบให้แล้ว แต่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกพิเนศกรม ในเวลากลางคืนในเวลากลางคืนเลย นะ ก็น่าจะเป็นแนวเดียวกัน เพราะพระพุทธพระพุทธองค์นี่จะมีลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้แหละนะไม่แปลกไม่แปลกแตกต่างกันไป เหมือนกันทุกๆพระองค์นั่นน่ะ แม้แต่ที่ประสูติก็ต้องไปประสูติกลางป่า <laughs> ที่สวนลุมพินีวัน นั่นคือเจ้าชายสิทธัตถะอันนี้ของ ของพระชิตราชกุมารนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราค่อยๆทยอยติดตามติดตามไปนะว่า เหตุการณ์เบื้องหน้านั้นจะเป็นเช่นไรแต่ตอนนี้เอาตรงนี้ก่อนณขณะนั้นพระพุทธองค์นี่ทรง ประทับนั่งอยู่บน บวรอาสน์ ธรรมาสน์ของพระพุทธองค์นั้นอาสน์ของพระพุทธองค์นั้น ก็มีอาการแย้มยิ้ม ออกมา ทำให้แสงโอภาสออกมาจากพระเขี้ยวแก้วนี่สว่างไสว ส่วนพระอานนท์ผู้เป็น พระอุปถากผู้ดูแล ตอนนั้น ได้รับหน้าที่เป็นพระอุปถากแล้วก็ดูแล กิจการของสงฆ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการแจกพัดการแจก แจกจ่ายให้พระภิกษุไปรับกิจนิมนต์สายนั้นสายนี้ที่นั่นที่นี่ อยู่ในหน้าที่ของพระอานนท์ทั้งหมดและ พระอานนท์นั้นสงสัยอะไร ก็ให้ทูลถามได้เพราะว่าขอพรไว้แล้วเนี่ยว่าขอพรไว้แปดประการเมื่อก่อนเนี่ยนะในเรื่องที่ว่าเขายกอานนท์นี่ให้เป็น ให้เป็นพระอุปถาก พระอานนท์ก็ขอพรไว้แปดประการหนึ่ง จำจำได้คร่าวๆนะ หนึ่งอย่าให้จีวรแก่ อานนท์ พระพุทธองค์ก็หวังว่าประโยชน์ประโยชน์อะไรในข้อนี้ พระอานนท์ก็จะก็บอกว่า เหตุที่อานนท์ต้องมา เป็นผู้อุปถากอุปถัมภ์ เป็นคนรับใช้ ของพระพุทธองค์นี่ก็เพียงเพราะต้องการจีวรนะนะ ตัดข้อครหาไป สอง ไปแสดงธรรมณที่ใดๆกับ ใคร ถ้าหากว่าพระอานนท์ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่ได้อยู่ด้วย ขอให้พระพุทธองค์นั้นจงมาแสดงธรรมนั้นให้แก่พระอานนท์ได้รับรู้รับทราบ พระพุทธองค์ก็ถามว่า อันนี้เธอหมายถึงเอ่อเธอต้องการประโยชน์อะไร พระอานนท์ก็บอกว่าโอ้โหเป็นผู้ใกล้ชิดขนาดนี้เนี่ย พระพุทธองค์ไปแสดงธรรมที่ไหนเรื่องอะไรแสดงแก่ใครยังไม่รู้นี่นะ จะเป็นพระอุปถากได้หรือนี่ นี่สองอย่างเพราะฉะนั้น เมื่ออานนท์สงสัยอะไร อานนท์สามารถตรัสถาม พระพุทธองค์ได้เลยสามารถถามพระพุทธองค์ได้เลย พระพุทธองค์ก็แย้มยิ้ม ออกมา แสงเขี้ยวแก้วนั้นก็เป็นอย่างไรหรือพุทธเจ้าข้า จะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าต่อไปก็มองไปที่พระอชิตะ แล้วก็ต่อไปนี้พระอชิตะนวกะสงฆ์เนี่ย จะได้ตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการหลังจากภัททกัปนี้ไป พยากรณ์เลย คนที่ปรารถนาเป็นพระสัพพัญญูเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย จะต้องได้รับการพยากรณ์ซะก่อนจึงจะได้เป็นนะ เหมือนครั้งสุเมธดาบสพระพุทธพระพุทธองค์ของเราในสมัยอดีตเป็นสุเมธดาบส ก็ปรารถนาอย่างนี้แล้วก็ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ได้พยากรณ์ว่าต่อไป สุเมธดาบสนี้ จะได้เป็น พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าสมณะชื่อว่า สมณะโคตรหรือสมณะโคดมอะไรนี่แหละนะจำไม่ได้แล้วอ้าวตอนนี้ก็สิบนาทีเข้าไปแล้ว เอาไว้เบื้องหน้า ค่อยติดตามกันต่อไปเดี๋ยวเล่าจบทีเดียวมันจะไม่ตื่นเต้น <laughs> เพราะว่าเวลาเราจำกัดเราก็ใช้เวลาเท่านี้นะ ให้เวลากับญาติโยมได้พอดีพอดีไม่ฟังเยอะเยินเยอะเนิ่นนานเกินไป แต่ถ้าหากว่าฟังคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองคลิปที่สามเวลายังมีโยมก็เปิดต่อได้ เพราะเรียงลำดับไว้แล้วนะกดติดตามปุ๊บนี่คลิปจะขึ้นเรียงกันมาเลยตั้งแต่คลิปที่หนึ่งยันตอนปัจจุบันนี้ถึงร้อยกว่าคลิปร้อยกว่าคลิปแล้วมั้งนะ น่าจะร้อยกว่าคลิปแล้วนะเอาวันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร